พรานล่าสัตว์นั้นปกติแล้วก็เป็นคนที่มีความเหี้ยมอยู่ในตัวกันทุกคน ไม่เช่นนั้นก็จะไม่กล้าฆ่าสัตว์ได้มากมายจนขึ้นชื่อว่าพราน และล้วนแล้วแต่ก็เป็นสัตว์ใหญ่ หาใช่สัตว์เล็กไม่ แต่ส่วนใหญ่นั้นก็ทำไปด้วยความที่ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ขืนไม่ทำก็พากันอดตายเพราะไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกิน เพราะคนที่เป็นพรานส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ตามป่าตามเขา ไม่มีที่ทำกิน ล่าสัตว์หาเลี้ยงครอบครัวสืบต่อกันมาแต่ไหนแต่ไร จะให้ไปทำอย่างอื่นเหมือนชาวบ้านในพื้นราบก็คงจะไม่เป็น แต่แม้ว่าจะชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากมาย แต่จิตใจนั้นก็ไม่ได้อำมหิตเหมือนการกระทำ ซ้ำยังนึกสงสารจนเกิดเป็นธรรมเนียมต่างๆของพรานทั่วไป อย่างเช่นไม่ทรมานสัตว์ป่าที่ล่า การยิงก็ยิงโป้งเดียวให้ตายทันทีไม่ทรมาน และอีกหลายธรรมเนียมอย่างที่รู้กันดีในหมู่พรานทั่วไป พรานก็เหมือนกันกับชาวบ้านทั่วๆไป มีดีก็ย่อมมีร้ายไม่ต่างอะไรกัน ขึ้นชื่อว่าเหี้ยมนั้นเป็นเรื่องปกติของพรานทั่วไป แต่เพิ่มเข้าไปด้วยความโหดเข้าไปอีกนี่ยิ่งน่ากลัว ตาคำแกเป็นพรานรุ่นใหญ่ที่อาศัยอยู่ตามป่าตามเขาจริงๆ ไม่มีทั้งที่ทางไม่มีทั้งลูกเมียและไม่มีพี่น้องที่ไหน เป็นลูกชายคนเดียวที่พ่อแม่ประทังชีวิตด้วยการล่าสัตว์หาของป่า หลังพ่อแม่ตายไปก็เหลือเพียงแค่ตัวคนเดียวโดดๆอยู่แต่ในป่าไม่ออกไปไหนทั้งสิ้นจนเริ่มมีอายุมากขึ้น ด้วยความที่เกิดมาอยู่กับธรรมชาติที่สะอาดบริสุทธิ์ ทำให้ตาคำแกไม่เคยเจ็บป่วยอะไรเลย มีกระท่อมใหม่ที่ย้ายจากที่อยู่เดิมของพ่อแม่ลึกเข้าไปในป่า ไม่รู้จักใครที่ไหน หรือแม้แต่ออกไปพบปะยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งสิ้น ก็เลยไม่เคยรู้เรื่องธรรมเนียมประเพณีอะไรเลย ซ้ำยังเป็นคนที่ไม่หนำใจเหี้ยมโหดไม่รู้จักเวรกรรม สัตว์ป่าที่ล่ามาได้หากไม่ตายก็จะถูกลากเอาตัวไปขังไว้ให้ทรมาน เพื่อเอาไว้กินในภายหลัง เมื่ออาหารที่สะสมเอาไว้หมดลง สัตว์เมื่อถูกยิงแม้ไม่ตายก็ทรมานสาหัส หลายครั้งอยู่ได้ไม่กี่วันก็ตายอย่างทุกข์ทรมาน แม้แต่พรานด้วยกันที่เข้าไปล่าสัตว์ ในเขตพื้นที่ที่แกอยู่อาศัย หลายรายก็เคยถูกแกดักยิงจนบาดเจ็บกลับไป และไม่รู้ว่าฝีมือใคร บางรายที่ถูกแกยิงตายไปก็มี กลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์ป่าต่อไปไม่เหลือร่องรอยอะไรให้เห็น เพราะอาวุธที่ตาคำแกใช้ก็มีเพียงแค่หน้าไม้ที่ได้มาจากพ่อ ดำรงชีวิตได้ด้วยมีดและหน้าไม้เพียงแค่สองอย่างเท่านั้น ทุกอย่างที่ถูกยิงเข้าไปเลยไม่ตายทันทีจนต้องทรมาน จนนานวันไปก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปพื้นที่บริเวณป่านั้นอีกเลย และก็เลยไม่มีใครรู้ว่ามีคนอยู่อาศัยในพื้นป่าบริเวณนั้น ยิ่งชาวบ้านยิ่งไม่เคยได้เหยียบย่ำเข้าไปถึง แม้แต่พรานก็ยังแทบจะเอาชีวิตไม่รอดกลับออกไป ตาคำแกอยู่แต่ในป่ามาตั้งแต่เกิด ก็เลยเรียนรู้เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือเรื่องอันตรายต่างๆจึงสามารถที่จะหลีกเลี่ยงหลบหลีกเอาตัวรอดได้อย่างดี ไม่เคยจะมีอันตรายอะไรมาใกล้ตัวได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวมีแต่ประสบการณ์ล้วนๆไม่มีวิชาอาคมอะไรทั้งสิ้น สัตว์ป่าตัวแล้วตัวเล่าที่ต้องถูกล่ามมาขังไว้ให้ทรมานจนกว่าจะตายไม่ทำให้แกนึกสงสารหรือเวทนาเลยแม้แต่น้อย ซากชิ้นส่วนต่างๆหลังจากที่ชำแหละเอาไว้แล้ว ที่เหลือก็ขนเอาไปทิ้งไว้ให้เป็นอาหารกัดแทะให้กับสัตว์อื่นๆต่อไป ไม่กลบไม่ฝังใดๆทั้งสิ้นส่วนกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งบางครั้งก็ลอยไปถึงกระท่อมของแกเลยก็มีแต่ก็ไม่เห็นว่าจะสนใจอะไร เนื้อที่ได้ก็ใช้วิธีลมควันจนแห้งจะได้เก็บเอาไว้กินได้นานๆแม้จะอยู่อาศัยแต่ในป่าไม่เคยออกไปไหนมาไหน แต่ก็ยังรู้จักการก่อไฟและถนอมอาหารสืบทอดมาจากพ่อแม่ รู้จักพืชผักสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมายหลายชนิด แต่การกินก็จืดๆชืดๆแบบนั้นเรื่อยๆมา เพราะไม่มีเครื่องปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น นี่กระมังที่ทำให้แกไม่เคยเจ็บเคยป่วยอะไรเลย ร่างกายก็แข็งแรงมากกว่าคนทั่วๆไป แต่แม้ว่าจะมีร่างกายที่แข็งแรงมากแค่ไหน ในเมื่อจิตใจโหดเหี้ยมไม่มีความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกหรือแม้แต่มนุษย์ด้วยกันเลยก็ไม่อาจจะทำให้มีชีวิตที่ยืนยาวอะไร ไม่รู้ว่าแกมีความสุขบ้างหรือไม่กับการใช้ชีวิตของตัวเองแบบนั้น กระท่อมที่อยู่ก็ไม่ได้ปกป้องสัตว์ร้ายได้เลย แต่มันก็ไม่เคยเหยียบย่ำเข้าไปใกล้เป็นที่น่าแปลกใจ แม้จะเข้าไปใกล้แกก็คงจะรู้สึกตัวก่อนด้วยไหวพริบและประสบการณ์ ไม่เคยขึ้นไปมัดห้างนอนเหมือนกับพรานทั่วๆไป เศษซากชิ้นส่วนสัตว์ป่าที่เอาไปทิ้งไว้ หรือแม้แต่พรานที่ถูกแกยิงตายก็กลายเป็นอาหารให้กับเสือด้วย นอกจากสัตว์ป่าอื่นๆที่กินเนื้อสัตว์ด้วยกันด้วยรสชาติเนื้อหนังของมนุษย์ทำให้เสือพวกนั้นมันแอบย่องเข้ามาในป่าแถบนั้นอยู่บ่อยๆว่าเมื่อไหร่จะมีเหยื่อมาให้กินอีกโดยไม่ต้องล่า แต่พอนานไปไม่มีเหยื่อที่เป็นมนุษย์ให้ชิมอีกมันก็ไปทางอื่นหมดเหลือเพียงแค่ตัวเดียวที่แอบจ้องอยู่บริเวณนั้น ไม่มีพรานหลงเข้ามาก็อาจจะได้ตะคำเป็นเหยื่อเข้าสักวันแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนักเพราะไม่เช่นนั้นตะคำแกก็คงจะอยู่มาไม่ได้นานขนาดนั้น จนมีพรานหลงเข้าไปมัดห้างดักยิงสัตว์ป่าในแถบนั้นจนได้ ตาคำแกมารู้เอาก็ตอนที่มีเสียงปืนดังแว่วขึ้นกลางดึกก็เลยแอบย่องเข้าไปทั้งที่ก็มืดค่ำแบบนั้นเพราะแกชำนาญคุ้นเคยพื้นที่เป็นอย่างดีสายตาที่เฉียบคมของพรานก็ยังมองแกไม่เห็น ออกไปจากที่แกอยู่ราวๆสามสี่ร้อยเมตรก็เจอตัวผู้บุกรุกอยู่ด้านบนนั่งห้างก็ยิงเข้าด้วยหน้าไม้ทันที แต่เหมือนว่าจะไม่เข้าเพราะมีของดีติดตัว แต่มันก็ถูกลูกดอกตัดเกี่ยวขาดตกลงมาเห็นพรานที่อยู่ด้านบนหมอบหลบเพราะไม่รู้ว่าเป็นใคร คว้าปืนยิงมั่วๆลงไปด้านล่างหลายนัดสุดท้ายก็ถูกลูกดอกหน้าไม้ปักเข้ากลางอกล้มตึง ดิ้นไปมาอยู่ครู่หนึ่งก็ตกลงมาด้านล่างเสียงดังตุบขาดใจตายทันทีตาคำแกไม่ได้สนใจเดินไปแบกเอาสัตว์ป่าที่ถูกยิงตายกลับไป ไม่เคยเอาแม้แต่ปืนของพรานที่ตายเพราะคงจะใช้ไม่เป็นทิ้งร่างของพรานเคราะห์ร้ายไว้ให้เป็นเหยื่อของเสือ ที่แอบซุ่มอยู่ฉีกกินจนหนำใจ ผ่านไปหลายวันร่างนั้นก็ถูกสัตว์ป่าลุมกัดแทะไปจนหมดเสือตัวนั้นมันก็ยังไม่ไปไหนด้วยสันดานที่หาเหยื่อได้ง่ายๆดักซุ่มรอจังหวะว่าจะมีเหยื่อเป็นคนมาให้กินอีก ไม่เว้นแม้แต่ตะคำเองก็อย่าได้เผลอ ผ่านไปอีกหลายวันกลางดึกลมนิ่งเงียบสนิทจนร้อนอบอ้าว ตาคำแกนอนไม่หลับก็เลยออกมารับลมอยู่ที่ด้านนอกกระท่อมกระท่อมของแกไม่เคยมีแม้แต่สัตว์ป่าเข้ามาใกล้ แต่จู่ๆสายตาแกก็เหลือบไปเห็นร่างของใครบางคนเข้า เดินผ่านไปมาอย่างแผ่วเบา ราวกับย่องอยู่ไม่ไกล ลุกพรวดเข้าไปคว้าหน้าไม้ทันทีเพราะไม่เคยปล่อยให้ใครเข้ามายุ่งย่าม ไม่พูดพร่ำทำเพลงยิงเข้าใส่เข้าไปเต็มๆกลางลำตัวในระยะหวังผล แต่ร่างของคนผู้นั้นมันไม่ตายทันทีเหมือนทุกๆครั้ง ไม่ล้มไม่แสดงอาการอะไรว่าถูกลูกดอกปักเข้ากลางหน้าอกแต่อย่างใด ตาคำแกก็ชักมีดออกจากเอวที่ติดตัวไว้ตลอดเวลา วิ่งพุ่งเข้าใส่ไม่คิดว่าอะไรเป็นอะไรด้วยพรานเหี้ยมใจโฉดไม่เคยกลัวสิ่งใดทั้งสิ้นยิ่งเข้าใกล้อีกร่างก็ทำเหมือนว่าเตรียมจ้องจะตะครุบ จนเผชิญหน้ากันไม่ถึงสองวาก็พุ่งเข้าใส่กันอีกร่างหมายจะขย่ำให้ตายแต่อีกร่างก็คือตะคำถึงกับผงะแต่ก็ช้าไป เพราะว่าร่างที่อยู่เบื้องหน้านั้นจู่ๆมันก็ได้กลายเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วแต่ด้วยความที่ไม่กลัวอะไร มีดในมือก็ปักเข้าไปที่ลำตัวของมันสุดแรง พร้อมกับคมเขี้ยวที่ฝังเข้าไปที่ลำคอของแก พร้อมกับกระซากสุดแรงจนลำคอของตาคำขาดแหว่งไปครึ่งหนึ่งเลือดสดๆพุ่งกระฉูดไปทั่ว ไม่รู้ว่าของใครเป็นของใคร ร่างที่เห็นเป็นคนตอนแรกนั้นก็คือตาพรานที่ถูกยิงตาย เข้าสิงร่างเสือจนกลายเป็นเสือสมิงด้วยความแค้นที่อยู่ๆก็มาถูกยิงตายอยู่กลางป่า สองร่างล้มลงกระเสือกกระสนอยู่ครู่หนึ่งก็ขาดใจตายสนิท ร่างเสือมีทั้งลูกดอกทั้งมีดที่ปักคาอยู่ด้วย ทิ้งร่างของทั้งสองให้กลายเป็นอาหารให้กับสัตว์ป่าอื่นๆต่อไปอีกไม่มีใครรู้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะไม่มีใครรู้จักตะคำแต่เดิมอยู่แล้ว